จากวันที่หนึ่งเนี่ยถึงสิบสี่เนี่ย คนที่ได้หยุดเยอะแล้ว จากวันที่สิบห้าร้านกลับมาเปิดเหมือนเดิม ถึงสิ้นเดือน คนที่ได้หยุดเยอะแล้ว ก็ถือว่าไม่ต้องหยุด เคลียร์ไหม
เนี่ยค่ะ
เราจะเกิดความเท่าเทียมกัน ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน แต่ให้ทุกคนยอมรับว่า ถ้าเกิด มันขายดีมาวันที่สิบห้าถึงสิ้นเดือน คนที่ได้หยุดแล้วอาจจะอาจจะจำเป็นต้อง อาจจะหยุดอาทิตย์ละวันเหมือนเดิม ก็อาจจะหยุดแค่เดือนหนึ่งสี่วัน พวกเธออย่าไปคิดมาก พวกเธอต้องคิดว่าใครทำจุดไหน เวลามันเกิดวิกฤต ถ้าเราขึ้นเรือไปลำหนึ่ง เวลามันเกิดวิกฤตพายุลมฝน มันก็ต้องมีคนที่สำคัญที่สุดก็ต้องออกไปสู้กับพายุนอกเรือถูกเข้าใจไหม คนที่สำคัญเวลาขาย take away ก็ต้องอาศัยอย่างโทษนะ อย่างพี่ฝนต้น แสงกินอย่างนี้เพราะเขาสามารถ take order ได้ถูกไหม อย่างอาทิตย์อย่างวิน แล้วก็ชู ไม่ใช่ทุกคนไม่เก่ง หลังจากวันที่ สิบห้า มาเธอหยุดเยอะไปแล้วลูกค้าเยอะมานั่งร้าน สิบห้า ถึงสิ้นเดือนเธอห้ามหยุดเนี่ยซาโจก็ต้องมีมาตรการให้ทุกคนเกิดความเท่าเทียมกัน แล้วสมมติว่าถ้า สิบห้า ถึงสิ้นเดือนลูกค้ายังไม่เยอะมาตรการไม่ลง เดี๋ยวเราค่อยมาค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปไปด้วยกัน เคลียร์ไหมฮะ เท่าที่ซาโจ้เห็นแล้วซาโจ้สบายใจ เพราะลูกค้ายังหนาแน่นกับเราอยู่ แต่ถ้าลูกค้าไม่เป็นแบบนี้ซาโจ้ก็ห่วง แต่ซาโจ้ไม่ได้วิตกกังวล อย่างเดือนนี้ถึงยอดมันจะตกมาจากกลางเดือนถึงสิ้นเดือนนี้ ของฝนน่าจะปิดยอดได้ดีอยู่ น่าจะสี่ล้านกว่าอยู่